สวัสดีครับ ที่นี่โรงเรียนบ้านห้วยศาลา
หนูมีสิ่งที่หนูอยากนำเสนอหลายอย่างเลยค่ะ แต่สิ่งที่หนูอยากนำเสนอมากที่สุดคือห้องน้ำของโรงเรียนเราค่ะ
เอ้าทำไมต้องเป็นห้องน้ำของโรงเรียนเราล่ะ
เพราะโรงเรียนเราผ่านมาตรฐานสุขาดีมีความสุขไงล่ะ
แล้วมาตรฐานนี่มีอะไรบ้างหรอ
งั้นมานี่สิเดี๋ยวเราพาไปดู มาถึงแล้วค่ะ นี่ไงมาตรฐานของสุขาดีมีความสุข นี่ไง สะอาดไม่มีกลิ่น สะดวกปลอดภัยต่อการใช้งาน
สบายมีน้ำให้ใช้อย่างเพียงพอ
สี่ สุขลักษณะ มีมาตรฐานเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้งาน
และสุดท้ายสวยงาม และนี่คือสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านห้วยศาลาค่ะ